รถออกไปถึงครึ่งช่องก่อนแล้วหมุนขวาเลยครับปล่อยรถไหลด้วย โอเคไม่พอเติมหน่อยถูกต้อง หมุนขวานิ่งดีครับกดคันเร่งครับกดโอเคขึ้นกลับมาซ้ายหน่อยหนึ่งดีครับดีครับขึ้นกลับมาซ้ายดี ให้หน้ารถทางด้านซ้ายนะปลายกระโปรงสุดทางด้านซ้ายชิดกำแพงด้านบนไว้ก็คือชิดมุมบนไว้นะครับเพื่อไม่ให้กลางรถกับท้ายรถไปเบียดหัวมุมกำแพงมุมเสาทางด้านขวานะโอเค ก็ให้ขอบกระจกตรงนี้นะอยู่ประมาณขอบเสาปูนด้านซ้ายโอเคได้แล้วปล่อยรถไหลแล้วก็หมุนขวาสุดเลย โอเค ถ้าหน้ารถขึ้นไปเยอะเราต้องหมุนสุดแต่ถ้าหน้ารถขึ้นไปไม่เยอะเราอาจจะหมุนสักประมาณหนึ่งรอบก่อนเป็นทุนไว้ก่อนเนาะโอเคก็ ให้ปลายกระโปรงหน้ารถทางด้านซ้ายชิด แนวกำแพงด้านบนที่เป็นสีขาวกับสีเหลืองชิดบนไว้ระวังตรงนี้นะถ้าขึ้นมาตรงนี้กดเบรกนิดนึง โอเคขึ้นกลับก่อนดีครับตั้งรถให้ตรงก่อนดีมากตอนลงก็กดเบรกนะครับ ขับลงอาคารต่างจากการขับขึ้นอาคารก็คือตรงที่ตอนขับขึ้นอาคารต้องกดคันเร่งกดต่อเนื่องให้รถ ขึ้นไปอย่างต่อเนื่องส่วนขณะขับลงอาคารจอดรถก็ต้องกดเบรกค่อยๆกดเบรกให้ไหลลงอย่างต่อเนื่องนะครับต่างกันแค่นี้ ตอนขึ้นกดคันเร่งตอนลงกดเบรกมองทางซ้ายไม่มีใครโอเคขึ้นกลับก่อน ดีครับเดี๋ยวหยุดตรงนี้ก่อน ก็ถามนิดนึงเป็นไงมั่นใจขึ้นเยอะเลยไหม
ใช่ค่ะ
ดีใจไหมที่ได้ขับขึ้นลงอาคารจอดรถที่ตัวเองจะต้องขับมาที่ทำงานได้
ดีใจค่ะ ใช่ค่ะตอนแรกคิดว่ายังไงเราต้องทำไม่ได้ทำไม่ได้แน่ๆถอดใจตั้งแต่ตอนที่ขึ้นครั้งแรกแล้วค่ะ
โอเคแล้วมาเรียนกับพวกเป็นไงผิดหวังไหม
ไม่ผิดหวังเลยครูก๊อฟแบบว่าครูป๊อกแบบ
ดีใจ
คือใจเย็นมากๆแล้วก็สอนเทคนิคแล้วก็ บอกเทคนิคต่างๆให้เราแบบมีความสบายใจมั่นใจมากขึ้นนะคะ